โอเค สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้มาพบกับภาพ3มิติแบบที่3กันก็คือแบบ axonometric นะครับ ภาพ3มิติแบบ axonometric นะครับจะเป็นภาพที่ ต้องใช้แกนทั้ง3ด้านนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราทำไงบ้าง มาดูกันนะครับภาพ3มิติแบบ axonometric นะครับเราก็จะขึ้นรูป ก็เส้นสายตามา ระยะด้านล่างนิดหนึ่งนะครับของกระดาษนะครับ ก็จะขีดเหมือนเดิมนะครับ ขีดเบาๆก่อน เหมือนเดิมนะครับเราก็ ขีดเส้นแนวตั้งก่อนนะครับแกน y ขึ้นไป ครับอันนี้คือจุด นะครับ จุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับ ขึ้นแล้วอันนี้คือแนวแกน x แนวแกน y นะครับโอเค คราวนี้ครั้งที่แล้วมันจะเป็นขึ้นด้านเดียวใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะขึ้น2ด้านนะครับพร้อมๆกัน ก็เรากำหนดความสูงของกล่องก่อนก็แล้วกันนะครับในที่นี้ครู ใช้ประมาณสัก เอา10เซนติเมตรก็แล้วกันนะครับ ความสูงของกล่องประมาณ10เซนติเมตรนะครับ ส่วน องศานะครับ <coughs> ในที่นี้ให้เรากะประมาณเอาถ้าเรามี ไม้บรรทัด โปรเจคเตอร์นะครับองศายิ่งดีนะครับ เราจะขึ้น2ด้าน ขีดเบาๆก่อนนะครับนักเรียน องศาตรงนี้นะครับ อันนี้ครูกำหนดประมาณ30องศานะครับ เท่ากัน เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะวัดด้านข้างของกล่อง นะครับว่าแนวแกน Z เนี่ย แนวแกน Z นะครับ วัดข้างละกี่เซน ในที่นี้ครู ขอประมาณข้างละ8เซนก็แล้วกันนะครับ8เซนติเมตร ด้านนี้ก็ ความยาวเข้าไปประมาณ8เซนติเมตรเหมือนกัน จุดเอาไว้ เสร็จแล้วนักเรียนก็ใช้ เส้นแนวแกน y แบบนี้นะครับ ตั้งฉากนะครับกับแนวแกน x ขีดขึ้นไป อันนี้ก็ขีดขึ้นไป นะครับ เขียนเบาๆก่อนนะครับไม่ต้องลงน้ำหนักมาก เมื่อได้แล้ว เส้นแนวแกน y 3 เส้นแล้ว นักเรียนก็ดูนะครับตัวนี้ความสูง10เซนติเมตรใช่ไหมครับ10เซนติเมตรตัวนี้ก็ต้องเท่ากันครับ10เซนติเมตรเหมือนกัน แล้วก็ลากจุด ตัดกันเลยนะครับ นะครับเนี่ย10เซนติเมตร อันนี้ก็10เซนติเมตรเหมือนกัน นะครับเราก็ลากจุดตัดไปนะครับ แบบนี้ ไม่ต้องขีดเส้นแรงมากนะครับเบาๆนะครับ ได้แล้ว คราวนี้ เส้นด้านข้างก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ เท่าไหร่ครับ8เซนติเมตรนะครับ นั่นนี่ก็ต้องทำไปด้านนี้ คุณครูกระดาษตรงนี้มันโดนพอดีนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ต้องเว้นให้เผื่อให้ดีๆนะครับ เส้นนี้ก็ต้อง30องศาเหมือนกัน ขีดลากไปก่อนครับ เห็นไหมครับสังเกตนะครับขนานกันนะครับตัวนี้ก็ขนานเหมือนกัน วัดไปเลยครับ8เซนติเมตร วัดไปใน8เซนติเมตรก็จุดตรงนี้พอดี เราก็ใช้จุด นี้นะครับ2จุดนี้ ขีดเข้าหากัน ก็จะได้ กล่องครบทุกด้านแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ด้าน A ด้าน B แล้วก็ด้านบนก็คือด้าน C เห็นไหมครับ คราวนี้เราได้ครบแล้วด้านล่างเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับมันบังไว้ เราก็นั่นนี่ก็ใช้ ดินสอ กดเส้นให้หนักขึ้นเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเราใช้เส้นนี้นะครับเป็นเส้นหลัก ส่วนเส้นที่มันเลยออกมาเนี่ยนั่นนี่ก็ไม่ต้องไปลบนะครับปล่อยมันไว้อย่างนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องไปลบอีกนะครับ ระวังตอนที่ นักเรียนใช้ไม้บรรทัดเนี่ยอย่าให้มันไป โดนกับดินสอซึ่งมัน อาจจะทำให้ เส้นของเราเลอะเทอะนะครับ อาจจะดูไม่สวยงามไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ดินสอก็ต้องมีความ แหลมพอสมควรนะครับไม่ถึงกับแหลมมากนะครับ เพราะว่าจะได้เส้นที่คมชัดเลยแหละ เราทำจากด้านบนลงด้านล่างก็ได้ครับ กดได้เลยเส้นเหล่านี้นะครับเส้นที่เราเอาจริงแล้ว เวลานักเรียนกดเนี่ยให้หมุนดินสอไปนิดนึงด้วยแบบนี้นะครับเคลื่อนที่ดินสอไปนิดนึง ก็เสร็จแล้วนะครับ ภาพแบบ axonometric นะครับ ก็เขียนชื่อนะครับ ออกแบบโดย นะครับ นาย ภัทรพงศ์ บุญห่อ ของนักเรียนก็เป็นชื่อชั้นเลขที่นะครับให้เรียบร้อย เราก็จะได้ ภาพ axonometric ก็คือ ขึ้นทั้งสองด้านก็คือด้านกอไก่ แล้วก็ฝั่งของขอไข่นะครับ ขึ้นทั้งสองฝั่งเลยนะครับแต่เวลานักเรียนส่งครู นักเรียนจะทำกล่องเป็นรูปร่างอื่นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนี้อย่างเดียว อาจจะมี ต่อยื่นออกมานะครับอาจจะทำหลังคาเป็นรูปบ้านก็ได้แต่นี่คือพื้นฐานง่ายๆที่นักเรียนควรจะเรียนรู้เอาไว้ให้เข้าใจนะครับก็หวังว่านักเรียนจะ นำไป ทำแล้วก็ส่งงานให้กับครูนะครับขอให้นักเรียน ลองทำได้หลายรูปทำสัก 2-3 รูปเราเลือกเอารูปที่ มีความสมดุลมากที่สุดนะครับส่งให้ครูนะครับ โอเคพบกันใหม่ในงานครั้งต่อไปนะครับธรรมะสวัสดีครับ Axonometric โอเค คัดครับ